สวัสดีสมาชิกและ FC ทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel ของแม่นแม่นนะฮะถ้าคุณชอบหวยเราคือเพื่อนกันนะฮะ EP นี้นะครับจะพาทุกคนมาดูสูตรที่ยาวนานนะฮะ60 งวดแล้วฮะแต่ว่าอาจจะใช้ 3 ตัวเยอะไปนิดนึงนะครับ มันจะมี 3 ตัวนะ3หลักในการคัด 1 สูตรนะครับ หลายๆคนอาจจะมีสูตรนี้นะฮะหลายๆท่านอาจจะยังไม่มีและหลายๆคนก็เพิ่งเข้ามาดูนะครับ ฝากสมาชิกนะกดไลค์กดติดตามให้แอดด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ดูคลิปให้จบกันด้วยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู sample สัก 4-5 งวดนะครับ หลังจากที่ <laughs> ต้องคัดมาใหม่นะครับ เพราะว่าหวยมันเดินนานจัดนะ60 งวดเลยนะครับงวดที่ผ่านมา 567 ออก 594 นะครับ หวยไม่ปักหลักนะครับ เป็นหวยที่ เรียกว่าอะไรอ่ะ เข้านะครับอย่างเข้าอยู่นะครับ อาจจะใช้ตัวเยอะนิดนึงสำหรับใครที่มองหา หวยที่แตกต่างจากสูตรอื่นนะครับ อาจจะมีตัววิ่งอยู่แล้วนะครับ มองหาสูตรมาประกบ อีกสักสูตรหนึ่งนะฮะหลาย ๆ ท่านก็มันก็จะมีแบบประมาณว่า ลงไปนะครับ มีตัววิ่งในใจ แต่ว่าหลาย ๆ สูตรที่อาจลงไป สมาชิกอาจจะไม่ชอบ หรือว่าเป็นตัวตัดของสมาชิกนะก็ลองใช้อีกหนึ่งสูตรสูตรนี้นะฮะลองไปประกบดูนะฮะเผื่อจะเป็นตัวที่ใช่ของสมาชิก <laughs> จะผิดจะถูกก็ขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะฮะก็ฝากสมาชิกพิจารณากันเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณนะฮะ สูตรนี้ <laughs> ทุกคนอย่าเพิ่งอึ้ง <laughs> อาจจะใช้ตัวคำนวณนะฮะคำนวณสูตรค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะฮะก็ฝากสมาชิกไว้ด้วยนะครับ ใช้ 4 7 ครั้งนะฮะ 2 3 4 5 6 7นะฮะ บวก3นะฮะ บวก5บวก9บวก4บวก1บวก1บวก4บวก3นะฮะ บวก7บวก7บวก7บวก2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 แล้วก็บวก2 1 2 3 3ครั้ง อ่ะมันจะเยอะนิดนึง <laughs> มันจะเยอะนิดนึง8นะครับ8เป็น10 16นะ อันนี้16นะครับ16นะฮะ8บวก7อันนี้15นะครับ10 9 9 20นะฮะ10 10 10กับ11 10กับ11เป็น21นะครับ9 10 11 12 13อันนี้เป็น13 9 10 11 12 13อ่ะถูกเนาะ8 8 10 4เป็น8 8 2 16นะฮะ8บวก7เป็น15นะฮะ10 10บวก10เป็น20นะฮะ14 10บวก7เป็น17 17บวก4เป็น21นะฮะถูกนะ7บวก2เป็น9 10 11 9 10 11 12 13อ่ะถูกนะครับ10 20 31นะครับ20 40 41 40 50 53 54 40 50 53 54นะฮะบวกด้วย31 50 80 85นะครับมันก็จะได้5 6 7นะในงวดวันที่ 16/8/65 นะครับสูตร60งวดนะฮะสูตรบนนะสูตรเด่นบน60งวดนะฮะได้5 6 7นะครับสมาชิกอาจจะเยอะนิดนึงนะครับสมาชิกมาประกอบชุดกันนะครับวันนี้ก็ได้5 6 7นะครับฝากสมาชิกไว้ด้วยอีกหนึ่งสูตรนะครับครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ